สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเส้นเดียวกันจ้า มาตามกันต่อกับแนวทางฮานอยมัดรวมจะเป็นแนวทางของวันที่สิบจะเดือนสิบเอ็ดพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะจ้ามื้อนี้เป็นวันอาทิตย์จ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้าสำหรับผลของวันที่เก้าจากกับฮานอยมัดรวมสำหรับน้อยมัดรวมวันที่เก้าจะเด่นไปที่สี่แปดวิ่งรูดจ้าสำหรับผลจะน้อยรอบเฉพาะกิจสามตัวบนคือเก้าเจ็ดสามเจ็ดสามจับคู่เข่าตรงๆจะน้อยรอบแรกเฉพาะกิจจ้าเน้นผิดตัวอยู่ชุดกันสำหรับสองตัวล่างหาเก้าพลาดไปรอบพิเศษจะแปดศูนย์หนึ่งเด่นแปดวิ่งรูดแปดของเฮามาลักลอยจ้าบนพิเศษสองตัวล่างพิเศษเจ็ดหนึ่งเข้าตรงๆจ้าชุดกันมาเน้นๆสำหรับรอบปกติสามหนึ่งสามอ่าหนึ่งสามชุดกันแอดจอยมีสามศูนย์เนาะจับสามศูนย์มาสามหนึ่งจ้าบนปกติสองตัวหลังปกติคือเจ็ดสองโอ้โหเจ็ดสองนี่จับคู่พลาดไปเนาะเสียดไปนิดเดียวนะจ๊ะเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดสามหลังปกติมาเจ็ดสองจ้ากันโอ้สำหรับรอบ วี พี สี่แปดสามเด่นสี่วิ่งรูดสี่มาลักลอยจากสามตัวบริจับหายเนาะไอ้จอยก็จับไปสกายเลยเนาะจะสำหรับสุดสามตัวเรา วี พี มาเต็มๆเลยเนาะเด่นสี่วิ่งรูดสี่มาลักลอยแต่สำหรับแปดสามมาตรงๆโอ้โหตายตายสี่แปดสามอยู่ไกลนิดเดียวจับไปซะแบบคนละขั้วโลกเลยเนาะอ่ะเด่นแปดวิ่งรูดแปดมาจากสำหรับแปดสามเข่าตรงๆจะมาเน้นๆเลยสองตัวหลัง วี พี หนึ่งหาผ่านไปสำหรับสูตรสามตัวมือนี้ถือว่าเสียดไปเนาะจะสี่แปดสามก็คือจับหายบโดนเนาะส่วนรอบพิเศษจะสูตรสามตัวคือถือว่าเสียดไปนิดเดียวนะจ๊ะแอดจอยจับให้ศูนย์สองแปดเข้ามาแปดศูนย์หนึ่งอ่ะสองกับหนึ่งถือว่าเสียดไปอยู่แต้มเดียวเนาะสำหรับรอบปกติจ้ะสามหนึ่งสามแอดจอยจับให้หนึ่งหนึ่งสามเข้ามาเลขหามสามหนึ่งสามโอ้โหนะสีมาหนึ่งสามหนึ่งกะพอสิได้อยู่เนาะมาซะสามหนึ่งสามเลยเนาะจากสุดสามตัวของเราถือว่าพลาดไปอ่าสำหรับผลฮานอยมื้อนี้คือเข่าสามน้อยจ้ะสำหรับฮานอยมัดรวมรอบเฉพาะกิจรอบพิเศษแล้วก็รอบ วี ไอ พี จ้า อ่าสำหรับสุดสามตัวผ่านไปสำหรับเลขเบิร์นี่ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะช่วงนี้เบิ้ลมายากคักเนาะจ้ะอ่าแต่ว่าแนวทางของแอดจอยนี่ถ้าจำบ่ผิดนะสิชนอยู่ เบิ้ล อ่าเบิ้ลเบิ้ลหาหาเนาะเมื่อวานนี่เนาะจ้ะหาหากับศูนย์ศูนย์เนาะแต่ว่าแอดจอยกันให้ศูนย์ศูนย์เนาะจ้ะอย่างที่บอกไปเมื่อวานว่าเบิ้ลส้นหน่อยเนาะจ้ะสำหรับเบิ้ลศูนย์ศูนย์ที่ว่างไว้ให้นี่คือไปเขาหน่วยกาจ้ะอ่าสำหรับหน่วยกาศาสตร์นี่คือถ้าจำบ่ผิดทางบนทางล่างเลยเนาะศูนย์ศูนย์กับแปดสาม โอ้โห ไปได้ทุกหน่วยคือกันไปได้ทุก แนวทางคือกันเนาะ อ่าสำหรับวันที่สิบมื้อนี้ลุ้นกันต่อจากกับฮานอยมัดรวมของเฮาจะไซเบิลถ้ามักถ้าชอบกะพิจารณาอีกที่หนึ่งได้จากมื้อนี้แนวทางของไอ้จอยชนอยู่ที่ น้อยเฉพาะกิจกับน้อยพิเศษจะชนกันอยู่ที่เด่นเจ็ดเจ็ดแล้วก็แปดแปดจ้ะเพราะฉะนั้นเบิ้ลคือเจ็ดเจ็ดแล้วก็แปดแปดจ้ะส่วนหนึ่งหนึ่งกับเก้าเก้านี่คือเด่นน้อยรวมชนกันหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าตามนี้จะถามมักเบิ้ลชอบเบิ้ล ลองพิจารณากันดูแต่ว่าเบิ้ลบ่มาดุดละเด้อจ้ะ แถมมายากอีกเนาะช่วงนี้ อ่ะสำหรับฮานอยมารวมของเฮาตามต่อจ้า เมื่อวานนี้แนวทางของแอดจอยนี่คือเจ็ดชนอยู่เนาะ แต่ว่าเป็นเจ็ดอ่า แอดจอยให้ชุดกันเนาะจ้ะเจ็ด สำหรับมัดรวมวันนี้เด่นไปที่ศูนย์ เก้า วิ่งรูดจ้า สำหรับศูนย์จับคู่ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เก้าจ้าจับคู่เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าศูนย์คู่เด่นเก้าศูนย์เก้าสอง ตัวกัน หนึ่งแปด หนึ่งหก สำหรับเลขเด่นแอดจอยชนหนึ่งหนึ่งกับเก้าเก้าอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าหนึ่งนี่ขอชุดกัน อ่ะหนึ่งแปดหนึ่งหกหนึ่งสี่ ตามด้วยเก้าสี่ อ่าเก้าสี่นี่คือชุดเดียวกันกับชุดเด่นจ้ะสามตัวบน แปดศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ดสอง สองศูนย์เก้าจ้ะตามด้วยเจ็ดศูนย์สี่ สำหรับเลขเบิ้ลจ้ะ แปดแปดเจ็ดเจ็ด เด่นพิเศษเด่นพิเศษกับเฉพาะกิจชนสำหรับ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าคือเด่นรวมชนขอเอา แอดจอยขอเอา แปดแปดละกันจ้ะ ขอว่างให้แค่แปดแปดพอที่เหลือกระทามักถ้าชอบพิจารณาเบิ่งได้จ้ะ สำหรับตัวเน้นจ้า สามตัวบนวันนี้ขอเน้นไปที่ แปดศูนย์เจ็ดกับ สองศูนย์เก้ากันขอเน้นไปที่เก้าสี่ กับ หนึ่งหก เก้าเน้นไปที่เก้าเจ็ดเก้าแปด ศูนย์ห้าศูนย์หกเบิ้ลว่างแปดแปดพอ เน้นไว้ด้วยละกันจ้าอ่าสำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้คือตามนี้เลยจ้ามื้อนี้ก็คอยมาปังปังเด้งเด้งละค่ะเนาะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจจากแนวทางมีข่าวมีรุดจะผิดพลาดประการใดค่ะขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจจะถ้ามักถ้าชอบคอยตามจ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า